สวัสดีครับผมพายเมชชิน Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างาน ตลิ่งชันนะครับผม มาช่วยเครื่อง 420A ตะกี้นี่ อยู่ท้ายนะครับผม กระบอกกดอยู่ท้ายนะครับผมแต่ว่า F เนี้ยมันเหลืออยู่อีก2ต้นนะครับ footing นี้เหลืออีก2ต้นนะครับมันเข้ากดไม่ได้นะครับผมดินจมนะครับผม จมทั้งแผ่นนะครับเนี่ย ต้องเดินออกไปแล้วก็เดี๋ยวให้แมคโคร เกลี่ยดินดีๆปูแผ่นดีๆนะครับผม ในขณะเดียวกันก็ เพื่อไม่ เป็นการเสียเวลานะครับก็เลย ตัดสินใจเปลี่ยนไปกด ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับผมนี่ เดี๋ยวก็แต่งตัวเสร็จ เดี๋ยวจะเดินมา เนี่ยครับผมเดี๋ยวแมคโครปูแผ่นเหล็ก เสาเข็มจะอยู่แถวๆนี้แล้วครับผมนี่โซนนี้ตรงใกล้ๆกับเสาเข็ม ประมาณนี้เลยนะครับผม ดินจมนะครับ ลองกันอยู่เมื่อเช้าเนี่ยครับผมเข้าไม่ถึงสักทีก็เลยตัดใจเปลี่ยนไปกดกลางนะครับ ประมาณนี้เลยครับโปรเจกต์นี้ก็ ใช้เป็นเข็มกลม 400 มิลลิเมตรยาว 21 เมตร 2 ท่อนเชื่อมนะครับผม ก่อสร้างคอนโดมิเนียม 8 ชั้นนะครับผม โปรเจกต์ของแสนสิรินะครับผม อันนี้ เสาเข็ม 10 ต่อ 11 ประมาณนี้เลยครับผม อันนี้ก่อสร้างคอนโดนะครับผม น่าจะรูปแบบเดียวกันนะครับผมคล้ายๆกัน ตรงนี้ก็ เจ้าที่แรงเหมือนกันนะครับผม ให้ทำงานถึง 5 โมงเย็นนะครับผม มากกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นนะครับผม โปรเจกต์นี้ก็ตอกไม่ได้เหมือนกันนะครับผมต้องกดเอาเท่านั้นนะครับผม นี่หน้างานนะครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามได้รับความรู้จากคลิปกันด้วยนะครับผม ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสังเขป เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีโชคดีครับ